สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับ If Basic Tip นะครับ คลิปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เราหลังจากที่เราเรียนเรื่อง พาราไดม์ต่างๆ ของทฤษฎีฟิสิกส์มานะครับ มีหลายๆแบบมวลคืออะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันต่อเรื่องของ กฎข้อหนึ่งนิวตันซึ่งเป็น setting ที่สำคัญในการทำความเข้าใจนะครับ กฎข้อหนึ่งนิวตันเนี่ย ส่วนใหญ่พวกเราจะเข้าใจว่ามันเป็นกฎที่ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ข้ามมันไปโดยที่ไม่สนใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกฎข้อที่เข้าใจได้ยากที่สุด แล้วก็สำคัญมากที่สุดในกระบวน กลศาสตร์คลาสสิกทั้งปวงเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของกลศาสตร์นิวตันนะครับ มันเป็นพื้นฐานของกลศาสตร์ลากรางฮามิลตันทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นกฎข้อหนึ่งนิวตันจึงเราต้องทำความเข้าใจชัดเจนนะครับ มาเริ่มก่อนนะครับ ในคลิปนี้พูดกฎข้อหนึ่งนิวตัน นิวตัน first law นะครับ first law ผมเขียนนิวตันทีหลังก็ได้ นิวตัน first law กฎข้อหนึ่งนิวตันที่พวกเราเคยเจอกันในที่เรียนกันมา มักจะบอกว่า sigma F นะฮะ เท่ากับศูนย์นะครับ อาจารย์จะพูดในที่นี้เลยนะครับ ว่าอันนี้ผิดนะครับ ที่สอนกันอย่างนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วการพูดอย่างนี้เป็นการข้ามขั้นตอนเชิงตรรกวิทยานะครับจึงใช้การใช้เหตุผลอย่างมากนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะบอกพวกเราทำไมถึงผิดนะครับ เขียนว่า F เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ จริงๆ F ก็เท่ากับศูนย์นะครับ เวลาพวกน้องสอบตกแล้วเนี่ย F ก็คือศูนย์ใช่ไหมครับ อย่างนั้นเลยนะครับ เอาละนะครับ กฎข้อหนึ่งนิวตันเนี่ยมันกล่าวว่าวัตถุนะครับ วัตถุนะครับ เราพูดถึงวัตถุก่อน เมื่อวัตถุเนี่ยจะรักษาใช่ไหมครับ รักษา สภาวะนะครับ ภาวะมาแล้ว แต่บางเล่มก็จะเรียกว่าสภาพนะฮะ แต่ที่นี้อาจารย์จะเรียกว่าสภาวะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่งสอนเรื่องภาวะไปในคลิปก่อนหน้านี้ ภาวะของอะไรครับ ของการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ รักษาภาวะการเคลื่อนที่ เมื่อมีภาวะเนี่ยต้องเปรียบเทียบกับอะไรบางอย่าง เป็นกรอบอ้างอิง เมื่อเทียบกับให้เทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อยเทียบกับ กรอบอ้างอิงเฉื่อยนะครับ ไม่ใช่ขนมกรอบกรอบเค็มนะครับ กรอบอ้างอิงเฉื่อยนะครับ คราวนี้ไอ้ออกกรอบอ้างอิงเฉื่อยเนี่ยมันก็มีชื่อภาษาอังกฤษแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เราเรียกว่า initial frame นะพูดอะไรก็ได้ initial reference frame นะครับ กฎข้อหนึ่งคำกล่าวแค่นี้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมันมีของอันหนึ่งกำลังวิ่งมานะครับ มันก็จะพยายามวิ่งไปด้วยความเร็วคงที่เรื่อยๆถ้ามีคนจะพยายามไปเปลี่ยนความเร็วของมันอย่างเช่นจะเร่ง หรือจะทำอะไรมันก็ต้องใช้แรงใช้แรงถ้าไม่มีเพราะว่าถ้าปราศจากแรงแล้ววัตถุจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ คำกล่าวนี้คำกล่าวนี้ได้ให้สิ่งออกมากับเรา 3-4 สิ่งด้วยกันนะครับน่าจะ3สิ่งนะ3สิ่งอันดับแรกเลย กฎข้อหนึ่งนิวตันบอกว่าวัตถุให้อะไรครับ ให้สิ่งที่เรียกว่าระบบ เมื่อมีระบบนะฮะรักษาภาวะ ให้ภาวะเราออกมาภาวะในที่นี้คืออะไรครับ ภาวะของการเคลื่อนที่ก็คือความเร็วนะครับความเร็ว v นะครับ เมื่อเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อยกรอบอ้างอิงเฉื่อยคือตำแหน่งอ้างอิงตำแหน่งอ้างอิงนั่นก็คือได้ให้ตำแหน่ง x y z ขึ้นมานะครับ รักษาภาวะการเคลื่อนที่เมื่อเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉื่อยการที่วัตถุจะรักษาภาวะการเคลื่อนที่ได้วัตถุเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอันหนึ่งที่ช่วยในการรักษาในการ ไม่ใช่รักษาคนให้หายป่วยนะครับไม่ใช่รักษาให้มันดีขึ้นรักษาคือทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างเดิมไม่เปลี่ยนแปลงทำให้เป็นอย่างเดิมฉะนั้นต้องมีคุณสมบัติอันหนึ่งที่เรียกว่ามวลเฉื่อยเกิดขึ้นว่าวัตถุ จะต้องมีคุณสมบัติในการต่อต้านการเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนภาวะการเคลื่อนที่และคุณสมบัตินั้นเราเรียกว่ามวลเฉื่อย หรือเมื่อมีภาวะการเคลื่อนที่เทียบกับกรอบอ้างอิง จะเห็นว่าเพราะว่า v ภาวะเนี่ยมันเทียบกับกรอบอ้างอิงอะไรสักอย่างหนึ่งฉะนั้น การที่มันจะมีภาวะนี้ได้และเคลื่อนที่ไปได้นั่นก็คือมันจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งอุบัติขึ้นในคำกล่าวนี้คือเวลา นะครับมีเวลาแฝงอยู่ในนี้ด้วย ฉะนั้นกฎข้อที่1ของนิวตันจึงได้ให้สิ่งที่เรียกว่า มวลเฉื่อย MI I ย่อมาจาก inertia แปลว่าเฉื่อย ได้ให้สิ่งที่เรียกว่า กรอบอ้างอิง x y z นะครับในระดับพื้นฐานกรอบอ้างอิง x y z ซึ่งเชื่อเป็นกรอบเฉื่อย กรอบเฉื่อยคือกรอบที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ อย่างเช่นโลกเราเนี้ยก็ถือเป็นกรอบเฉื่อยเมื่อเทียบกับเราตอนนี้นะครับ น้องอาจจะถามต่อไปว่าอ้าวแล้วโลกเคลื่อนที่เทียบกับดวงอาทิตย์ไหนว่าโลกเป็นกรอบเฉื่อยแล้วดวงอาทิตย์และโลกเป็นกรอบเฉื่อย คนที่สมัยก่อนเขาบอกดวงอาทิตย์นั่นแหละเป็นกรอบที่สำคัญกว่าเพราะมีขนาดใหญ่กว่าโลกนะครับ คนก็สมัยนี้ก็ถามต่อไปอีกดวงอาทิตย์ก็โคจรรอบไปรอบๆศูนย์กลางกาแล็กซี่ และกาแล็กซี่ก็กำลังขยายตัววิ่งหนีออกจากกัน ตามทฤษฎีบิ๊กแบง สรุปว่ากรอบเฉื่อยอยู่ไหน สรุปว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่พูดเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ถูกแล้วนะครับมันถูกแก้โดยทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ แต่ว่าเอาละนี่ในระดับเบื้องต้นเนี่ยคุยให้เด็กๆฟังนะครับ กรอบเฉื่อยก็คือกรอบที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ถ้าเราอยู่บนกรอบเฉื่อยเราจะไม่รู้สึกถึงแรงอื่นๆนะครับจะรู้สึกเบาสบายเบาสบายนะครับ ดังนั้นโอเค กฎข้อหนึ่งของนิวตันเนี่ยให้มวลเฉื่อยเป็นตัวละครกรอบเฉื่อยคือตำแหน่งอ้างอิงนะครับตำแหน่งอ้างอิง ต่างๆนะครับ x y z สมมุติว่าตอนนี้เราสนใจดวงอาทิตย์แล้วกันถ้าเราถามนิวตันนิวตันก็จะบอกดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้ให้เวลามาด้วย เวลาซึ่ง มากไปกว่านั้นนะฮะมี3อย่างแล้วเนี่ยการที่มีเวลาแล้วก็มี กรอบเฉื่อยเนี่ยมันได้ทำให้เรานิยามเลยได้ครับ นิยามความเร็วไงครับเพราะความเร็วมันเท่ากับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใช่ไหมครับ ตำแหน่ง r ตำแหน่ง x y z อะไรก็ได้ครับ r คือตำแหน่งนะครับ หารด้วยเวลา อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นมัธยมปลายก็จะใช้อะไรครับ ใช้ s ก็ได้ครับแล้วแต่จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นเรามีมวลมีกรอบเฉื่อย มีการผสมพันธ์ระหว่างกรอบเฉื่อยกับเวลาให้ความเร็วออกมาก็เป็น ฉะนั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้เรา มีระบบที่มีสมบัตินะครับสมบัติของระบบ มีภาวะนะครับซึ่งภาวะในที่นี้ตอนนี้นะครับก็คือ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งS แล้วกันนะครับแล้วก็ความเร็ว v นะครับ สมบัติภาวะแล้วครับแล้วก็มีเวลาด้วยแต่เวลาก็คืออยู่ในนี้แหละนะครับเป็นตัวแปรอิสระเป็นพารามิเตอร์อิสระ มากไปกว่านั้น นิวตันเนี่ยซึ่งเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยเห็นเลยว่าทะเลเป็นยังไง แต่กฎของนิวตันกับใช้ได้ทั่วหมดเลยกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันและกฎความโน้มถ่วงของเขาด้วยนะครับ ฉะนั้นเรารู้ได้ไงว่ากฎการเคลื่อนที่นะฮะ ไอ้กฎที่ผมสอนในวันนี้คือกฎของการเคลื่อนที่นะฮะมันมีกฎหนึ่งคือกฎความโน้มถ่วงอันนี้ก็ ต้องใช้เขียนเต็มๆก็คือ law of motion แปลว่ากฎแห่งการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่ การที่เรามีกฎการเคลื่อนที่แล้วเนี่ยเรารู้ได้ไงว่ากฎอันนี้ใช้ได้ที่ประเทศอังกฤษ แล้วมันใช้ที่ประเทศฝรั่งเศสไหม มันใช้ได้ที่บุรีรัมย์ป่ะ มันใช้ได้ที่บ้านผมที่อำเภอหล่มสักป่ะ ใช้ได้ที่กรุงเทพไหมใช้ได้ที่ชะอำไหมที่หัวหินไหม ฉะนั้นเราไม่รู้นะครับ ฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องเชื่อก่อนว่า ฟิสิกส์อวกาศนะครับ x y z เนี่ยนะครับมันมีสมมาตรในที่นี้บอกว่าอะไรบอกว่าถ้าเรามีกฎทางฟิสิกส์อันหนึ่ง มี mindset ขึ้นมาตั้งแต่แรกก็คือมีนี่นี่นี่ เราจะต้องศรัทธาก่อนว่าทุกๆแห่ง กฎนี้ต้องเป็นจริง ทุกๆแห่งแปลว่าบุรีรัมย์ก็ต้องใช้กฎนี้ได้ เดอร์บันที่แอฟริกาได้ก็ต้องใช้กฎนี้ได้โอซาก้าก็ใช้ได้เคมบริดจ์ก็ใช้ได้นะครับนิวยอร์กก็ใช้ได้รวมทั้งที่ดาวอังคารก็ใช้ได้ นอกไปนอกระบบสุริยะก็น่าจะใช้ได้ ในเวลานั้นที่นิวตันเสนอกฎก็ต้องเป็นอย่างนั้นฉะนั้น ทั้งหมดนี้มีมวลมีกรอบมีเวลาท่านยังไม่พอเขายังไม่ได้ใส่สมมาตร ที่บอกว่านะครับสมมาตรที่บอกว่า อวกาศนะครับอวกาศ ทุกแห่งเหมือนกัน นั่นคือกฎ ใช้ได้เหมือนกันทุกแห่ง แล้วก็ อวกาศ เหมือนกันจากทุกทิศทางนะครับเหมือนกัน จากทุกทิศ ทุกทิศทาง ซึ่งไอ้กฎ2ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะนำไปสู่การกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมและกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมในที่สุดนะครับฉะนั้นนี่คือสาระของกฎข้อที่1แต่แน่นอนว่าเด็กขึ้นม.4 มาจะเอานี้ไปให้เด็กๆก็คงยากนะครับแต่ว่าเมื่อเด็กเข้าใจแล้วเนี่ย เราจะพบว่ากฎข้อที่1ได้ช่วยเราอย่างหนึ่งก็คือ กฎข้อที่1จะทำให้เรามีตัวละครนะครับเอาไปเล่นในกฎข้อที่2คือตัวนี้ครับ1ตัว 2 ตัว 3 ตัวเป็นตัวภาวะ3ตัวแล้วก็ เวลาได้4ตัวแล้วก็นี่ทั้งหมดเลย ส่วนนี้นะครับหลายๆตัวเลยเอาไว้เล่นเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกฎข้อที่2นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลบกระดานก่อนแล้วจะมาพูดถึงกฎข้อที่1ว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับ เรามาดูว่าทำไมกฎข้อ1จำเป็นนักหนานะครับเรามาดูสถานการณ์ในทะเลที่มืดมิดไปหมดเลย ทะเลสีดำนะครับมืดมิดไปหมด แล้วก็มีแพอยู่2อันนะครับมีแพ2อัน อันแรกมี สมศรีนะครับสมศรี อีกอันหนึ่ง มีกระป๋องครับกระป๋องชื่อคนนะครับ สมศรีกระป๋องเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วต่างคนก็ต่างเคลื่อนที่นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนเคลื่อนที่เพราะว่าจริงๆแล้วทะเลสีดำแล้วก็ไม่มีดาวดาวนี่ไม่มีอะไรเลยฉะนั้นเมื่อไม่มีดาวปุ๊บเราไม่รู้ว่าใครกำลังเคลื่อนที่ สมศรีก็กำลังเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้ ถ้าเทียบกับผมซึ่งอยู่ข้างนอกนะครับผมอยู่ข้างนอกผมอาจจะเป็นหอยอยู่ข้างนอกนะนี่คือผมเป็นหอย อยู่ข้างนอกหอยคืออาจารย์บุรินทร์ ไม่รู้จะจริงๆน่าจะเลือกตัวที่มันดีกว่านี้นะ หอยก็จะเห็นว่าอันนี้เคลื่อนที่ไปอันนี้เคลื่อนที่มานะครับอยู่ใต้นี้ คราวนี้ ผมเมื่อผมอยู่กับที่ตรงนี้ผมสามารถบอกได้ว่าใครกำลังเคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่ แต่ถ้าสมมติว่าในอวกาศอันเคว้งคว้างเนี่ยมันไม่มีหอยตัวนี้ แล้วต่างคนก็ต่างเคลื่อนที่ เราจะบอกได้ไงว่าใครกำลังเคลื่อนที่แน่ เพราะว่าขณะที่กระป๋องเคลื่อนที่ไปทางนี้นะครับสมศรีก็เคลื่อนที่ไปทางนี้ทางขวาอันนี้ซ้ายนะครับ กระป๋องก็นั่งชิลสมศรีก็นั่งชิลมาก ไม่รู้ใครกำลังเคลื่อนที่ สำหรับกระป๋องแล้วเขาจะรู้สึกเฉยๆมากเพราะว่าแพเขาเคลื่อนที่ไปนิ่งๆเฉยๆ เขาจะบอกว่าเขานั่นแหละผมอยู่เฉยๆ คุณป้าสมศรีต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่วิ่งไปทางด้านนี้หาเขาส่วนเขาไป ส่วนคุณป้าสมศรีก็บอกว่าฉันไม่มีแรงจะพายเรือพายแพนี้ได้ นายกระป๋องต่างหากที่พยายามจะเคลื่อนที่ไปทาง ซ้ายมือไปหาป้าสมศรี คำตอบก็คือในทะเลกว้างใหญ่ไม่มีคลื่นลมไม่มีดาวไม่มีอะไรเลย เราจะบอกได้ไงว่าใครเป็นคนเคลื่อนที่ ถ้าทั้งสองอันเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วคงที่ มันก็คงเหมือนกับกรณีที่เราเนี่ยนะครับ วิ่งนั่งอยู่บนรถที่ราคาแพงๆนะครับแล้วรถก็วิ่งไปบนพื้นถนนเรียบๆเราไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าถ้ารถนี่เหยียบคันเร่งด้วยความเร็วคงที่ แต่ถ้าสมมติว่ามีรถย่อมเหยียบคันเร่งเราจะรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่เรารู้สึกก็คือหลังเนี่ยเราจะไปชนกับ เบาะนะครับเบาะหรือตอนที่รถเราเลี้ยวโค้ง ในกรณีเดียวกันจะเห็นว่า ถ้าวัดกันแค่ความเร็วนะครับสำหรับกระป๋องจะเห็นสมศรีวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาด้วยความเร็วนี้ด้วยความเร็วของกระป๋องนะครับความเร็ว2กระป๋องบวกความเร็วของสมศรีสมศรีนี่รถ นี่กระป๋องนี่สมศรีนี่สมศรีเป็นคนที่1กระป๋องเป็นคนที่2นะครับ ขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าสมศรีมองกระป๋องบ้างสมศรีมองกระป๋องบ้าง สมศรีก็จะบอกว่ากระป๋องต่างหากที่วิ่งมาด้านนี้ด้วยความเร็วของสมศรีบวกความเร็วของกระป๋อง ใครกันแน่กำลังเคลื่อนที่การเคลื่อนที่แบบนี้เขาเรียกการเคลื่อนที่สัมพัทธ์นะครับ ซึ่งบอกมาแล้วใครกำลังเคลื่อนที่แต่คราวนี้สมมติว่ามีคนหนึ่งโกงนะฮะโกงสมมติว่ากระป๋องเป็นเด็กกระล่อนนะขี้โกง แต่กระล่อนนะบอกว่าเอาละจะเริ่มมีความเร่งละมีความเร่งติดแกล้งติดไอพ่นข้างล่างนะครับติดไอพ่นข้างล่าง ก็จะมีไม่ใช่ไอพ่นมีใบพัดนะฮะใบพัดเรือใบพัดมีมอเตอร์ข้างล่าง พอติดใบพัดข้างล่างปุ๊บสิ่งที่กระป๋องจะเคลมก็คือว่าเอาละ ผมอะอยู่เฉยๆนะ แน่นอนว่ามันติดไอพ่นข้างล่างปุ๊บมันก็มีความเร่งถูกไหมครับความเร่งที่กระป๋อง เร่งเนี่ยนะจะเห็นว่าป้าสมศรีเนี่ยจะเห็นกระป๋องเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง A เข้าสู่ป้าสมศรี นะครับขณะที่กระป๋องก็เห็นสิ่งเดียวกันแต่กระป๋องก็คิดว่าตัวเองอยู่เฉยๆแล้วกระป๋องก็จะบอกว่า ป้าสมศรีเคลื่อนที่มาหาผมด้วยความเร่ง A เท่ากัน A เท่ากัน อย่างนี้ฉะนั้นจะเห็นว่าเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันด้วยว่าใครเป็นคนโกงใครไม่เป็นคนโกง เพราะว่าเรื่องของการวัดความเร่งกับความเร็วมันเป็นเรื่องสัมพัทธ์ระหว่างใครเป็นคนวัดใครเป็นคนไม่วัดนะครับใครเป็นคนถูกวัด คำตอบก็คือเรื่องนี้กฎข้อที่1นิวตันมีคำตอบยังไงก็เพราะว่าทันทีที่กระป๋องเปิดมอเตอร์ตัวนี้นะครับถึงกระป๋องจะเคลมว่าผม ไม่ได้เคลื่อนที่นะครับป้าป้าต่างหากเคลื่อนที่มาหาผมด้วยความเร่ง A สมศรีก็รู้อยู่เต็มอกว่าสมศรีไม่ได้ติดมอเตอร์นะครับใบพัดสมศรีรู้แต่ว่ากระป๋องเนี่ยโกงแน่ๆเพราะว่าแกอยู่ของแกเฉยๆแกไม่ได้ติดมอเตอร์อะไรอุปกรณ์เสริมอะไรแล้วโลกใบนี้ก็มีอยู่2คนเท่านั้น หอยอย่างผมก็ไม่มีปากพูดด้วยอยู่ข้างล่างนะครับ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า จากที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโกงกันแน่แต่จะมีเอฟเฟกต์หนึ่งที่เป็นผลจากกฎข้อที่1ของนิวตัน กฎข้อหนึ่งบอกว่าวัตถุจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เมื่อเทียบกับ กรอบอ้างอิงเฉื่อยเมื่อเทียบกับกรอบอ้างอิงอันหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าทันทีที่กระป๋อง เปิดมอเตอร์ มวลของกระป๋องจะต้องรักษาสภาพการเคลื่อนที่นั่นก็คือมันเคยเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วธรรมดาหนึ่งก่อนที่มันจะถูกเร่ง เมื่อมันถูกเร่งมวลก็พยายามจะรักษาสภาพเดิมของการเคลื่อนที่ก็คือต้องถอยต้องเซไปข้างหลัง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระป๋องก็จะล้มลง เซไปข้างหลัง เมื่อเซไปข้างหลังปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า <coughs> สมศรีก็จะบอกทันทีว่ากระป๋องโกงนะครับกระป๋องโกงเพราะว่าสมศรีไม่ติดใบพัดนะครับเมื่อไม่ใบพัดสมศรีก็จะไม่มีอาการที่ว่าจะล้มหรือถลาอะไรเลยโอเคได้เห็นว่า ตอนนี้เราใช้กฎข้อที่หนึ่ง ในการบอกได้แล้วว่าอะไร ใครโกง ลำพังเราใช้แค่ความเร็ว ตำแหน่งแล้วก็ความเร่งเนี่ยบอกไม่ได้ว่าใครโกง จนกระทั่งกฎข้อหนึ่งเข้ามาบอกว่าตัวนี้จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องหนึ่งคือเรื่องลิฟต์ขาดนะครับลิฟต์ขาดอย่างเช่นขึ้นลิฟต์ที่ตึกใบหยกหรือลิฟต์ที่ตึกสูงๆแล้วลิฟต์มันขาด มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคในกรณีที่ลิฟต์ขาดนะครับลิฟต์มันขาด เราก็มีลิฟต์อยู่นะครับแล้วมันขาด ลิฟต์ขึ้นไปตึกสูงแล้วตอนแรกที่ลิฟต์มันยังไม่ขาดก่อนนะ เราก็จะมีคนอยู่บนลิฟต์นะครับ แน่นอนคนอยู่บนลิฟต์มันก็มีแรง mg นะฮะ mg เป็นแรงที่โลกกระทำกับเขา แล้วก็แรงคู่กริยาของ mg อยู่ไหนครับ อยู่ที่ศูนย์กลางโลกครับศูนย์กลางของโลกเลยนะครับ เป็นแรง m โลกใหญ่คูณกับ g g ที่เกิดจากตัวนี้ g เล็กนะครับ g เล็ก อันนี้ g ใหญ่ทั้งก็คือ g เหมือนกัน ไม่ใช่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับหมายถึง g ที่มีขนาดใหญ่นี่ g เป็นขนาดเล็กนะครับ หมายถึงขนาดของค่ามันคนละค่ากัน g ตัวนี้เป็น g ที่เกิดจากโลกดูดคน g ตัวนี้เป็น g ที่เกิดจากคนดูดศูนย์กลางโลก เอาละ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับคราวนี้ถ้าลิฟต์เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกถึง แรงที่ mg ใหญ่กระทำปุ๊บเมื่อมีแรงของตัวเรากดเนี่ยนะฮะ แรง mg ในส่วนหนึ่งคู่กริยาแล้วก็มีแรงจากตัวเราเองนะฮะกดลงบนพื้นนะจากที่ส้นเท้าเนี่ยกดบนพื้นเมื่อพื้นตัวลิฟต์เนี่ยก็จะถูกดึงลงด้วยแรงที่เรากดลงไปเป็นแรง R นะครับและแรง R ก็มีเป็นแรงคู่กริยาที่เป็นแรง N ที่ผ่านตัวเราซึ่งในภาวะที่ลิฟต์อันนี้นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับขึ้นไป แรง mg นะครับใหญ่กับแรง n จะเท่ากัน แรง n กับแรง mg ใหญ่ไม่ใช่แรงคู่กริยานะครับ ไม่ใช่แรงคู่กริยาเพราะคู่กริยาของ mg ตัวนี้อยู่ที่ศูนย์กลางโลก คู่กริยาของ n อยู่ที่ตัวลิฟต์อยู่ที่ข้างนอกนี้นะครับ ฉะนั้นในความเร็วคงที่นะครับขึ้นเป็นความเร็วคงที่นะครับ ก็จะไม่มีความเร่งเพราะความเร็วคงที่ความเร่งเป็นศูนย์นะครับศูนย์ เอาละถ้าอยู่ๆลิฟต์เกิดขาดขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น พอลิฟต์ขาดปุ๊บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ <coughs> แรง mg ใหญ่ที่ยังมีอยู่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่หายไปก็คืออะไรครับ แรงที่เท้าส้นเท้านะครับเกือบไปแล้วนะครับ ส้นเท้านะครับกระทำกับลิฟต์จะหายไปเมื่อแรงที่ส้นเท้ากระทำลิฟต์หายไปปุ๊บ แรงที่ลิฟต์กระทำกับตัวเราก็หายไปด้วยนะครับ อันนี้สมมติว่ามันลบได้สะอาดแล้วกันนะครับผมว่าไม่รู้จะเรียกน้องๆที่อยู่หลังฉากให้มาลบให้ยังไงตอนนี้กำลังต่อเนื่องเลยครับ <coughs> ก็จะเหลือแค่นี้ในขณะเดียวกันลิฟต์เนี่ยนะครับมันก็ตกมาพร้อมกับเราลิฟต์ก็โดนโลกลิฟต์ก็มีแรงอันหนึ่งซึ่งลิฟต์ก็ถูกโลกดึง ลงพร้อมกับเรา ทันทีที่ลิฟต์ขาด <coughs> ทันทีลิฟต์ขาด ลิฟต์ก็ตกลงมา ทันทีที่ลิฟต์ขาดปุ๊บเนี่ยเราไม่มีแรงอะไรที่กระทำที่ส้นเท้าเราจะรู้สึกว่าเราตัวเราเบาหวิว แล้วมันจะตกมาเรื่อย ตกมาเรื่อย ตัวเราเบาหวิวเมื่อเราเอานิ้วเท้านะครับนิ้วเท้านิ้วโป้เท้าเนี่ยจิ้มลงในลิฟต์นิดหนึ่งตัวเราก็จะเริ่มลอย ลอยสภาพอย่างนี้เป็นสภาพของการตกอิสระ เพราะลิฟต์ก็ตกเราก็ตก สภาพของการตกอิสระเนี่ย หลายๆคนไปพูดคำว่าสภาพไร้น้ำหนักจริงๆมันก็ไม่ผิดที่พูดสภาพไร้น้ำหนักแต่จริงๆแล้ว มันมีน้ำหนักครับมันมีน้ำหนัก แต่ถ้าคนอยู่ในลิฟต์เนี่ยจะถ้ามีคนคนหนึ่งเป็นผู้สังเกตนะครับอยู่ในลิฟต์ด้วยกันเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นสภาพไร้น้ำหนักแต่คนข้างนอกเนี่ยนะผมอยู่ตรงนี้ผมจะบอกว่าใครบอกไม่มีน้ำหนักเห็นชัดๆว่า mg กระทำกับมันแล้วมันหล่นลงมาพร้อมกับลิฟต์ เราอยู่ข้างนอกมองอย่างนี้มันมีน้ำหนักนะครับแต่ถ้าอยู่ในลิฟต์สมมติมีตุ๊กแกตัวหนึ่งเกาะลิฟต์อยู่ ตุ๊กแกผมไม่รู้ว่ายังไงเว้ย มันก็จะบอกว่านี่เป็นสภาพไร้น้ำหนัก ฉะนั้นไอ้คำสภาพไร้น้ำหนักเนี่ยนะครับหรือคำว่าแรง G เป็นศูนย์เนี่ยนะครับที่เฉพาะพูดกันเนี่ย มันพูดกันก็ต่อเมื่อ คนที่พูดคนนั้นอยู่ในลิฟต์ครับ อยู่ในลิฟต์นะครับ สภาพไร้น้ำหนักมันคำพูดเมื่อคนคนนั้นอยู่ในลิฟต์ตกมานะครับการที่อยู่ลิฟต์แปลว่าอยู่ในกรอบไม่เฉื่อยนะแต่คนข้างนอกเนี่ยจะพูดว่ามันตกอย่างอิสระนะครับ ตกอย่างอิสระนั่นก็คือ free fall ตกมาอย่างอิสระ แล้วสภาพ free fall เป็นยังไงครับ สมมุติว่าตึกมันสูงมากเลย ตกมาเป็นนาทีเป็นชั่วโมงก็ไม่ถึงพื้นนาทีนะครับ มันก็จะมีสภาพล่องลอยล่องลอย สภาพนี้เป็นสภาพเดียวกันกับที่เราอยู่ในสถานีอวกาศทำไมถึงสภาพล่องลอย ถึงจะกำลังตกเนี่ยนะครับ แต่อย่าลืมว่าลิฟต์ก็ตก เราก็ตก ลิฟต์ก็ตก เราก็ตก เราถึงรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เหมือน ลอย แต่จริงๆเราไม่ลอย เรากำลังตกตลอด แล้วเราตกพร้อมลิฟต์เราเข้าใจผิดไปเองว่าเรากำลังลอยอยู่ นะครับ อันนี้เป็นผลโดยตรงจาก ความโน้มถ่วง แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่า กรณีที่สมมติว่ามีสถานีอวกาศสักอันหนึ่งนะครับ มันลอย สมมติมีสายอันนี้ไม่พูดเรื่องลิฟต์ละมีสถานีอวกาศอันหนึ่งลอยอยู่ตรงนี้ ไอ้คำว่าลอยจริงๆเนี่ยไม่ถูกเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งเลยนะที่มีสถานีอวกาศโคจรเนี่ยมันกำลังตกนะฮะ เพราะแรงแรงเดียวที่กระทำกับสถานีอวกาศนะครับ คือแรงโน้มถ่วง การที่ตกอิสระแปลว่าแรงแรงเดียวที่กระทำกับวัตถุนั้น แรงเดียวเท่านั้น คือแรงโน้มถ่วงหรือ gravity นะครับ แรงโน้มถ่วงเท่านั้นที่กระทำ ฉะนั้นกรณีของดาวเทียมสถานีอวกาศตกด้วยแรง gravity เท่านั้น ฉะนั้นมันจึงมีสภาพตกอิสระ ตกไปเรื่อยเลยครับ แต่ตกเท่าไหร่ก็ไม่ถึงพื้นสักทีครับ เพราะว่าอะไร จริง ๆ แล้วมันตก projectile นะครับ เพราะว่าพื้นโลกเราเนี่ยมันไม่ราบ มันโค้ง ถ้าพื้นโลกมันราบนะครับ หรือไม่ก็มีใครก็แล้วแต่ไปก่อสร้าง แผ่นกระดานเนี่ยนะฮะยาวๆนะฮะยาวๆอย่างนี้นะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว การโคจรรอบโลกของดาวเทียมทุกอย่างเนี่ยมันคือการตกแบบ projectile นั่นเองเราเชื่อลองถ้ามีคนคนหนึ่งยืนอยู่บนแผ่นเนี่ยดู มันคือการตกแบบ projectile นั่นเอง ตกอิสระแบบ projectile นั้นแต่ไม่ถึงนาที ฉะนั้นไอ้คำว่าลอยรอบโลกเนี่ยไม่มีนะฮะจริงๆเป็นคำพูดที่เข้าใจผิด มันมีแต่ตกอย่างอิสระนะครับ รอบโลกแต่ไม่ถึงสักที เพราะว่าพอจะถึงที่ไรโลกก็โค้งหนีทุกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดมันวงโคจรมันเบี้ยวไปนิดนึง มันเฉไปนิดเดียวนั่นเอง มันก็มีสิทธิ์เป็นไงครับ มีสิทธิ์ตกอย่างอิสระแต่โดนโลกด้วยในที่สุดนะครับ ฉะนั้นบนสถานีอวกาศทุกดวง คนที่อยู่บนสถานีอวกาศนั้นจะถูกแรง G เท่านั้นกระทำ เมื่อถูกแรง G เท่านั้นกระทำสภาพของคนในนั้นจะไม่ต่างจากอยู่ในลิฟต์ นั่นก็คือมีสภาพที่คนในลิฟต์เรียกมันว่าสภาพไร้น้ำหนัก แต่ความจริงแล้วมันมีน้ำหนักและมันกำลังตกอย่างอิสระ นะครับ ฉะนั้นคนในนี้ถึงจะจึงลอย แล้วก็มีการทดลองหลายๆอันที่มีการเอาคนขึ้นไปนะครับ แล้วให้เครื่องบินนะตกลงมาแบบนี้นะยิงเครื่องบินขึ้นไป แล้วให้เครื่องบินเนี่ยหม่งโลกนะปล่อยทิ้งตัวลงมา ไม่ต้องเร่งนะปล่อยทิ้งตัว หม่งโลก แต่ไม่ต้องหม่งให้ถึงนะครับ ให้เครื่องบินตกมาเฉยๆเลยตก ในช่วงเวลานั้นนะครับสภาพเดียวกับลิฟต์ขาดก็จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นสภาพที่คุณมีน้ำหนัก ข้างนอกคุณมีน้ำหนักก็คุณถูกแรงจีกระทำ แต่ ข้างในนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนกับไม่มีน้ำหนัก และสภาพของคุณจะไม่ต่างเลยจากการที่คุณอยู่สถานีอวกาศ ข้างนอกเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไขข้อข้องใจนะครับ โอเคฉะนั้น การโคจรรอบโลก ไม่มีคำว่าลอย บนอวกาศไม่มีคำว่าลอย บนอวกาศคำที่ถูกต้องสุดก็คือ ทุกคนตกอย่างอิสระภายใต้ความโน้มถ่วง แต่ตกอย่างไรจะไม่ถึงโลกหรือตกอย่างไร จะปลอดภัยหรือตกอะไรจะถึงหม่งโลกมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับ แล้วนั่นคือเหตุผลที่ดาวเทียมบางดวงหม่งโลกเพราะว่าวงโคจรเนี่ยมันเสียไปฉะนั้นดาวเทียมก็จะมีไอพ่นนะครับ ติดไว้ไปปรับวงโคจรให้มันอยู่ในวิถีที่มันจะไม่ รับพอดีกับความโค้งของโลกไม่ไปหม่งโลกนะฮะ นั่นคือคำอธิบายครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเรื่อง กฎข้อที่2ของนิวตันในคลิปถัดไปครับ